ผู้ชายนะครับวัยหนุ่มใหญ่ยอมรับว่าตัวเองเป็น รักไม่ใช่รักร่วมเพศนะรักได้ทั้งสองเพศ
อ๋อ
นะครับอยากมีลูกทำอย่างไร ช่วงไขปัญหาลับอายุ 38 ปีนะครับ ยอมรับเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นไบเซ็กชวลนะฮะ
ครับ
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับบอกว่าเจอผู้หญิงที่ถูกใจชอบก็อยากจะมีเซ็กส์ด้วยขณะเดียวกันถ้าพบผู้ชายที่ถูกใจก็อยากจะมีเซ็กส์ด้วยเช่นกันนะพฤติกรรมเช่นนี้เป็นมานานแล้วตั้งแต่เป็นวัยรุ่นปัจจุบันบอกว่า อยากมีลูกมากนะครับแต่ไม่กล้าจีบผู้หญิงเพราะกลัวจะรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมาทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกย์เป็นไบ
อืม
นะฮะ
อือฮึ
อยากถามว่าควรจะไปพบกับจิตแพทย์ไหมแล้วก็อาการอย่างเนี้ยที่ชอบทั้งชายและหญิงเนี่ยรักษาหายไหมเพราะตอนนี้อายุก็มากแล้ว38แล้วก็เป็นมานานแล้วด้วย
การเป็น ลักษณะรักร่วมเพศแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นแบบที่เราเรียกทางภาษาอังกฤษว่า
ครับ
bisexual
ครับ
นะฮะก็คือสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้กับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย
ครับ
ซึ่งก็พบได้เหมือนกันนะฮะแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบนี้มักจะค่อนข้างไปทางเพศเดียวกันมากกว่า
อืม
นะฮะ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
ครับค่อน
อาค่ะหมายถึง
จะไม่เหรอ
ข้างไปทางนั้น
แม้จะเป็น Bisexual แต่แนวโน้มก็จะชอบ
ครับ
ผู้ชายมากกว่าแต่
อ๋อเหรอฮะคือพูดง่ายๆว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ได้ทั้งคู่แต่ถ้าเกิดให้เลือก จะเอาเพศเดียวกันอ๋อ
จะเลือกเพศเดียวกันเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อไปแต่งงานจริงๆถ้าเขาแต่งงานกับเพศตรงกันข้ามเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเหมือนกันเพราะว่าในที่สุดเขาก็จะไม่ได้พอใจกับ
ครับ
สามีหรือภรรยาคู่ของตัวเองนะฮะซึ่งเป็นต่างเพศเนี่ยนะ
อืม ครับ
ก็อาจจะไปมีเพศสัมพันธ์อื่นกับเพศเดียวกันเอง
ครับ
ซึ่งนี้ก็ทำให้เป็นปัญหาในชีวิตครอบครัวเหมือนกัน
ครอบครัวโอ้ชัวร์เลยนี่ครับ
นะฮะ แล้วถ้าเกิดทางคู่ของตัวเองรู้เข้าเนี่ยภรรยารู้ว่าตัวเองเป็นตอนหลังเนี่ยนะก็คงจะรู้สึกเสียใจคงจะผิดหวังอย่างรุนแรงทีเดียวนะฮะเพราะว่าไม่ได้คาดว่าจะเจอปัญหานี้มาก่อน
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า จริงๆการที่เราเป็นไบเซ็กชวลนี่ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ถ้าเราเป็นไบเซ็กชวลแล้วไปแต่งงานกับผู้หญิง แล้วก็ในที่สุดมันเกิดปัญหานี้ขึ้นมา
อืม
อันนี้อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ใช่
ถ้าต้องการมีลูกอาจจะหาวิธีอื่นดีกว่านะฮะ
เช่น
ที่จะมีลูกนะเช่นอาจจะขอลูกมาเลี้ยง
อืม
ขอเด็กมาเลี้ยงนะฮะ
อืม
หรือรับเด็กบุญธรรมอะไรทำนองนี้อาจจะดีกว่านะเป็นทางออกที่ดีกว่านะ
อืม ครับครับ
อีกคำถามหนึ่งคือ ควรจะมาพบจิตแพทย์ไหมรักษา
จะรักษาหายไหมค่ะ
ไอเนี้ยถือว่าเป็นอาการป่วยไหมคือถ้าเกิดรักษานี่คือต้องป่วยนี่คุณหมอว่าเขาป่วยไหมฮะอย่างนี้
หายไหม ครับ จริงๆทางจิตเวชเราเนี่ยไม่ได้ถือว่าการเป็นรักร่วมเพศแบบนี้เนี่ยเป็นโรคอะไรนะฮะตามหลักสากลนะฮะ
ไม่ได้ถือเป็นอาการป่วย
แต่มันก็ไม่ใช่ถือเป็นปกติเท่าไหร่มันจะเป็นลักษณะที่จะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาได้มากทีเดียว
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับสังคมสิ่งแวดล้อมว่ายอมรับในเรื่องนี้แค่ไหนนะฮะอย่างในเมืองไทยนี่ก็ต้องมีปัญหาแน่นอนเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเมื่อมันไม่ได้เป็นโรคอะไรนี่ก็คงจะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรักษามันอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
คนที่แบบนี้ก็คงจะรักษาไม่หาย ส่วนใหญ่จะรักษาไม่หายหรือว่าไม่ได้อยากจะรักษาหรือหลายๆคนจะพบว่าเมื่อตัวเองเป็นแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนดูมันก็เปลี่ยนไม่ได้
ครับ อืม
มันเหมือนเป็นความชอบของเขานะฮะซึ่งจะไป
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้
ครับครับ
นะฮะ
ฉะนั้นก็ต้องยอมรับตัวเองแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าถ้าเราทำอย่างนี้จะเกิดเหตุการณ์ตามมายังไงอย่างเช่นไปแต่งงานกับ
ครับ ครับ
อือฮึ
ครับ
ผู้หญิงเป็นต้นเนี่ยนะฮะโอเค
ค่ะ
นะครับ
เอาละครับ
แล้วก็การมาพบจิตแพทย์ก็คงไม่ได้ช่วยให้หายจากอันนี้นะฮะ
ครับ
หายจะไปชอบเพศเดียวชอบเพศตรงข้ามอย่างเดียว
อ่า
นะแต่ว่าอาจจะช่วยในแง่ของการปรับตัวการตัดสินใจดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง
ขอบคุณคุณหมอมากครับชูรักชูรสขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคุณหมอพรรณพิมลและคุณหมอพนมนะครับขอขอบคุณมากครับแล้วก็ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ